แล้วก็มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา มีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นมากมายกับครอบครัวเดอะสตาร์ของเราครับ
ครอบครัวเดอะสตาร์นะครับ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะพวกเราที่อยู่บนเวทีเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึง คุณ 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 พวกคุณทุกๆคนที่นี่เลยนะครับ เพราะว่า พวกคุณทุกๆคน คือครอบครัวของพวกเราครับผม
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่ รักกันมาตลอด 10 ปีเต็มนะครับ พวกเราสัญญาว่า พวกเราจะรักพวกคุณตลอดไปอีก 20 ปี 30 ปี แล้วก็เป็นร้อยๆปีเลยนะครับ เพลงต่อไปนี้ เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ พวกเราอยากให้พวกคุณ ร่วมร้องกับพวกเรา เอาให้ดังถึงดวงดาวเลยนะครับ รักของฉันนั้น คือเธอครับ
คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร
แค่รู้ว่ายังเหมือนเดิมไม่เคยลดไปความห่วงใย มีให้มากมายเรื่อยมา
โลกสดใสทุกทีที่เจอกัน ความคิดถึงของฉันทำงานเสมอ ไม่เคยเบื่อสักที ที่เจอหน้าเธอโปรดรู้ไว้นะเธอคือคนสำคัญ ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่ต้องกลัวหัวใจที่ให้กันมา เก็บรักษาไว้แล้วข้างในใจฉัน
ขอให้คำสัญญาไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่านานแสนนานฉันจะเหมือนเดิ
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวันรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราที่อยู่
ทุกคืนวัน
รักเราที่อยู่ด้วยกัน ตลอดไป